ที่เก่าเวลาเดิม หากินกับเป็ด <laughs> หากินกับเป็ดก่อน จะถ่ายวิดีโอลง ไลฟ์สด ช่องใหม่นะคะ เชื่อไหมว่าโดนขังซะแล้ว ไอ้เป็ดที่ชอบแกล้ง ไอ้เป็ดขาว ดูนะคะกำลังพักผ่อนกัน ไอ้ตัวเล็กๆก็ปล่อยออกมาแล้วนะคะ ปล่อยออกมา เอาตัวรอดได้แล้ว อ้าย ข้าวกำลังออกรวง ข้าวเจ้า พามาดูพามาดู ไอ้เป็ดขาว โดนขังซะแล้ว นู่นเด็กๆกำลังพักผ่อน เขากำลังพักผ่อนกันนะคะ ตัวเล็กๆก็เข้ามาเอาตัวรอดได้แล้ว ปล่อยได้แล้ว กำลังนอน เนี่ยตัวเล็ก แต่ว่าเอาตัวรอดได้ก็ปล่อยนะคะ ปล่อย ไม่แกล้งนะ ไม่ต้องลงนะน้ำอ่ะ <laughs> ไม่ได้แกล้งนะจ๊ะ นะ คุณเป็ดน้อย มานี่ลูกมา ไม่ได้ทำอะไรเลย มาแล้วมาอามาแล้วมาแล้ว จ่ายสะโพกเดินไปเดินมาตัวเล็กนะคะ เพิ่งปล่อยออกมาเอาตัวรอดนะคะ ชอบมาก ความน่ารัก <laughs> ตามมา ตามมาติดติด นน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 มีตัวเดียวเล่นน้ำมีความสุขตัวผู้ อืม เยอะไหมคะ ไม่รู้โดนจับไปบ้างหรือยังไม่รู้ แต่รู้สึกว่าจะเบาบางหน่อยนะ คงโดนไปแล้วแหละ หลายรอบ ไปแล้วไอ้ตัวเล็กลอยน้ำแล้ว ไว้ให้ดูหน่อย อืม น่ารัก เดี๋ยวมาดูนะ ทำไมโดนขัง ฮะ ทำไมโดนขัง อ๋อ มักฟักไข่ นี่ไงไข่ นั่นไงไข่เขาไข่เบ้อเร่อเลย อ๋อเขาจับฟักไข่ อุ้ย ลาย ลาย ไม่โฟกัส ไม่โฟกัส ขออภัย นู่นตัวเล็กตัวเล็ก ตัวเล็กว่ายสวย เป็ดขาวไม่ว่ายให้ดูแล้ว รุ่นนี้ปล่อยเอาตัวรอดได้แล้วนะคะ โดนขัง โดนขัง มาทำให้เป็ดกาเขาห่านเขาแตกตื่น ปลูกมะพร้าวนะคะ ข้าวก็โอเคนะเนี่ย ตรงเนี้ย เฉพาะตรงนี้นะ เอ้า ไปแล้ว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 นึกว่าให้อาหาร
ถ้าเหลือโต๊ะเก่าโต๊ะใหม่กับบ่ซัก ถ้าสงสารห่อนอนตกตายกองกัน นี่นะจ๊ะ
ได้แค่นี้
วันนี้ได้อยู่ประมาณสิบลูกสิบฟอง
มาแล้ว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  มาเร็วลูกเร็วเร็ว มาเร็วตัวเล็กตัวน้อยมาเร็วเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว อันนี้ต้นตะขบนะคะนี่ก็ชอบมากินนะ ไอ้นี่ลูกมานะ ชอบมากินเหมือนกันเวลาสุก ลูกตะขบ ร่มรื่นเย็นสบาย อุ้ยแม่ สะดุดสะดุดสะดุด โอ้ย เกือบล้ม หากมีเวลามาเยี่ยมบรรณาบางเด้อพี่เด้อ อย่ามัวไปเออแสงไฟในเมืองบางคำ อย่ามัวไปจ้องติดนักร้องคนดัง ทุ่มเงินเป็นตัง แล้ว อะไรอะไร นั่งเปดีกว่านั่งเป เราก็มานั่งเปนะคะ แล้วก็ดูน้องเป็ดตามเรามา น่ารักอ่ะ ไม่เคยมาเลยนะพอได้มาครั้งหนึ่งก็ติดใจเลย มาหากินกับเป็ดดีกว่าถ่ายวิดีโอ เขาน่ารักความน่ารักของเขานะคะแบบว่าเขาเห็นคนมาใครก็ช่างนะเขานึกว่าให้อาหารเขา ให้อาหารเขาก็ต้องมา นู่นแหละมาเป็นสายแล้วคนอยู่ตรงไหนก็มาอยู่ตรงนั้นแหละ ดีนะก็มีสระน้ำให้เลี้ยงแบบ เขาเวลาเขาผ่อนคลายเขาก็จะไปว่ายน้ำแล้วก็ขึ้นมานอน เมื่อกี้นี่ถามเพื่อนบอกว่าเป็นเศรษฐกิจที่ดีมาก แบบเลี้ยงเป็ดดีกว่าเขาบอก เขาหากินธรรมชาติของเขา ลงหนองลงน้ำ มีเศษข้าวอะไรก็ให้เขากิน ขยายพันธุ์ไวด้วย ไม่อยากไปหาหาด ร้องดังมาก เพราะว่าเลี้ยงวัวแต่ก่อนที่ที่ตรงตรงที่หมดเลยไม่เหลืออะไรเราต้องมายืมเขาสามสิบแล้วนะสามสิบก้อน โอ้โหไม่รู้กี่ร้อย ที่ตรงนี้เป็น อยู่ข้างนอก วานให้หยาดเมื่อวานเมื่อคืนเนี่ย ไม่เอาไปนะคะของหนูดกมากเทพธิดาจริงใจนะคะ โลง ไลฟ์สด